ได้มีผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็คือคุณวีระศักดิ์โควสุรัตน์ค่ะจะมาคุยในรายการ แล้วก็พูดถึง งานของกระทรวงวัฒนธรรมเองด้วยนะคะ ว่าเรื่องของวัฒนธรรมเองจริง ๆ แล้วเนี่ย ผลงานอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นักเขาทำอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องของกระทรวงวัฒนธรรม ขอย้อนถึงนิดนึงนะว่า
ครับ
แต่หลายคนจะบอกว่าตั้งกระทรวงขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าจะ ค่อนข้างเงียบมากในฐานะที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเองเนี่ยตรงนี้ มีงานอะไรที่จะบอกกับประชาชนบ้างไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของงานสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้น
ครับก่อนอื่นก็คือว่าตัวกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเพิ่งตั้งมาได้หนึ่งปีกับสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ตัวผมเองและท่านรัฐมนตรีว่าการคือท่านอนุรักษ์จุรีมาศเพิ่งเข้ามาอยู่ที่กระทรวงนี้ได้สามเดือนครึ่งนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ดีครับงานทางด้านวัฒนธรรมเป็นงานที่ใหญ่มาก
มันยังไงคะ อืม
และเป็นงานสำคัญมาก
ค่ะ
ที่สำคัญไม่ใช่เพราะเพราะได้มานั่งอยู่ที่นี่นะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราได้พูดกันมานาน
ค่ะ
เราได้ผมได้มีโอกาสเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อสมัยที่เราทำเรื่องปฏิรูปการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วเราได้พูดว่ามิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
ในโลกต่อไปในอนาคตคือมิติทางด้านวัฒนธรรม
อืม
มนุษย์จะรักกันหรือจะรบกันก็ด้วยเรื่องวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นความจริง
อืม ค่ะ
เวลานี้ความเดือดร้อนต่างๆในโลกไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าแย่งชิงทรัพยากรเหมือนอย่างสมัยเก่า
ค่ะ
แต่เวลานี้เพราะความไม่เข้าใจกันก็นำมาสู่การรบกัน
อืม นั่นน่ะสิฮะ
นะฮะทีนี้ถามว่ากระทรวงวัฒนธรรมมีผลงานอะไรบ้างผมคิดว่าอันนั้นคงจะเป็นเรื่องที่ อาจจะตอบได้ยาวเลยนะครับแต่ว่าในหลักการก็คือจะต้องอธิบายก่อนว่าการกระบวนการทำงานทางวัฒนธรรมนั้น
อืม ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมไม่เคยคิดว่ากระทรวงเป็นเจ้าของวัฒนธรรมของคนไทย
อืม
คนไทยต่างหากที่เป็นเจ้าของเพราะนั้นสิ่งที่กระทรวงทำได้ในฐานะที่เป็นส่วนราชการก็คือทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
ทำยังไงคะ
เป็นเจ้าภาพให้ในบางเรื่องไม่ควรจะเป็นเจ้าภาพให้ทุกเรื่องด้วยนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วก็จะไม่เกิดความเข้มแข็งของกระบวนการวัฒนธรรมในระดับภาคประชาชน
อืม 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 โอ้โหนั่นนั่นเป็นภาพที่ค่อนข้างจะกว้างมากทีเดียวล่ะ
กว้างมาก
นะคะแล้วก็คนทำงานก็ต้องเข้าใจในในส่วนนี้ด้วยนะในกระทรวง
ใช่ครับ
ทั้งหมดที่ต้องเป็นไปในทางเดียวกัน
ใช่
ที่ถามนิดนึงว่าในเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด วันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะ
ครับ
หลายๆคนจะบอกว่ามันมันก็ต้องเป็นแพทเทิร์นเดียวกันไหมว่า ต้องมีการขบวนแห่ ต้องมีการรดน้ำดำหัวต้องมีอะไรแบบนี้ เป็นหลักของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยหรือเปล่าที่บอกว่าจะต้องจัดให้ทุกจังหวัดและทุกคนจะต้องแบบตื่นตัวเพื่อไปเที่ยวไปอะไรกันตรงนี้
เปล่าครับตรงกันข้ามเลยครับจริงๆแล้วกระบวนการและประวัติศาสตร์ของวันสงกรานต์นั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันเกิดขึ้นตามชุมชนท้องถิ่นมากมายนะครับแล้วแต่ละท้องถิ่นก็มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเป็นแต่เพียงว่าวัฒนธรรมกรุงเทพ
ค่ะ
ต่างหากที่ไปออกตามที่ต่างๆแล้วมันก็ไปครอบงำจนกระทั่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยมันค่อยๆเลือนหายไปเวลานี้ถ้าท่านสังเกตนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอถึงวันสงกรานต์ปั๊บจะมีแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลย
อ่าใช่
คือจะต้องเปิดกระเติมด้วยการมีขบวนแห่พาเหรดนะฮะ
ต้องมีนางสงกรานต์
อาจจะต้องมีนางสงกรานต์อ่ะไม่เป็นไร
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีเรื่องการรดน้ำดำหัว แล้วก็จะต้องมีการแสดงโชว์มีลูกทุ่งมีอะไรต่างๆเอาว่าไป
อืม อืม
แต่ทั้งหมดนี้ถามว่าทุกพื้นที่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคำตอบก็คือเปล่าครับ เพราะว่ากระบวนการเรื่องสงกรานต์นั้นเนี่ยเพิ่งมาประกาศเอา
อืม
สิบสาม เมษายนเป็นวันสงกรานต์แห่งชาติไทยเนี่ย
อืม
เมื่อหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานี่เอง
อืม
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กำหนดวันที่ สิบสาม
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านั้นถามว่ามีประเพณีสงกรานต์ไหมมีครับ
มีนะ
แต่มันไม่ได้ตรงวันที่ สิบสามเราก็ไปเป็นแต่มันเป็นไปตาม ปฏิทินจันทรคติสุริยคตินะครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่เพื่อความสะดวกเขาเลยใช้วันที่ สิบสาม แต่ความหมายของคำว่า
ค่ะ
สิบสาม นั้นเนี่ยเขามุ่งไปสู่อะไรบ้าง นะครับ
อืม
จริงๆแล้วบางพื้นที่เขาพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดบ้านเรือนเตรียมเข้าสู่ปีใหม่
อืม ปีใหม่
บางพื้นที่เป็นเรื่องของการเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจ
ค่ะ
ชำระล้างเพื่อเข้าสู่ปีใหม่ให้เป็นมงคล
ค่ะ
บางพื้นที่เป็นเรื่องของการเตรียมเข้าสู่ฤดูแห่งการเพาะปลูกรุ่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงเพราะนั้นจริงๆเรื่องสงกรานต์มีอย่างรากลึกกลับไปในประวัติศาสตร์หลายทางและมีความหลากหลายไปนะครับทีนี้ไม่เป็นไรละครับวันนี้วัฒนธรรมสงกรานต์มันถูกมองกลายเป็นแค่ประเพณีความรื่นเริง
อืม อืม ค่ะ อืม
จะมาเฮฮากันเฉยๆ
โอ้โฮรื่นเริงกันแบบต้อง ต้องดื่มสุรา ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวกันแบบโป๊ะ ๆ หน่อยผู้หญิงอะนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ต่างจังหวัด แล้วต้องมีเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ย มันจะออกมาเป็นโทนนั้น แทบจะทุกปี
ครับ
อืม
เราไม่ขัดข้องนะครับในการที่มีประเพณีสงกรานต์ที่มุ่งไปสู่ความสนุกแต่เราไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ไปสู่ความคะนอง
ค่ะ อืม อืม
จะสนุกนี่ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ยินดีแล้วอยากเห็นคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสนุกสนานนะครับแล้วเห็นสงกรานต์เป็นฤดูกาลที่ทุกคนรอคอยแต่ขอให้ไปด้วยความสนุกและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย
ค่ะ อืม
ตรงนั้นต่างหาก
ค่ะ
วัฒนธรรมเป็นเรื่องกระบวนการที่มีความหมายทั้งสิ้น
ค่ะ
วัฒนธรรมเป็นกระบวนการสัญลักษณ์ วัฒนธรรมเป็นกระบวนการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอย่างมีความหมาย
อือฮึ
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามองเห็นวันสงกรานต์วันลอยกระทง
ค่ะ
วันขึ้นปีใหม่วันวาเลนไทน์
เออ นั่นน่ะสิ
นั้นเนี่ยกลายเป็นแค่วันที่จะไปมีกิจกรรมอะไรซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องเป็นกิจกรรมบวกหรือลบนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากเป็นแค่มุ่งไปที่ตัวกิจกรรมโดยไม่มุ่งความหมายมันแล้ว
อืม
มันก็เป็นแค่ เรื่องที่มีแต่เปลือก
อือฮึ
มันก็จะไม่มีความหมายอะไรกับชีวิต แต่ถ้าในทางกลับกัน
ค่ะ
เราพยายามลองดูมันจะไปสาดน้ำจะเล่นสงกรานต์จะไปประแป้งเรื่อยต่างๆเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับแต่ขอให้มีความหมาย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ อย่างงี้ ใน ในส่วนของคนไทยอาจจะมีกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาใหม่ ๆ ตรงนี้เนี่ย อาจจะรู้ความหมายตรงนี้ไม่มากเท่าไร
ถูกครับ
รู้แต่ว่าเขามีแต่ความสนุกเนี่ย ตัวของกระทรวงวัฒนธรรมเองจะมีส่วนในการที่จะเข้าไปรณรงค์ หรือว่าวางแผนอะไรยังไงไหมคะ?
กระบวนการการให้ความรู้ก็ต้องมีเวลานี้ก็มีการพูดถึงเรื่องการออกสื่ออะไรต่างๆนะครับที่จะช่วยให้คำแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม ค่ะ
วันสำคัญ
อืม
ในปีของประเทศไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์วันสำคัญทางศาสนา
ค่ะ
วันสำคัญทางด้านประเพณี
ค่ะ
ประเพณีสิบสองเดือนอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้คนมีความเข้าใจเพียงแต่ว่ามันไม่ควรจะกลายเป็นวิชาวรรณคดีทางหน้าโทรทัศน์เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืม
กลุ่มเป้าหมายของเราคือวัยรุ่นกระเจิงหมดเลยนะฮะแกก็จะบิดเปลี่ยนเลยไปดูอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ค่ะ ไม่สนใจไม่ดูแล้ว
ไม่ละเพราะฉะนั้นวิธีการนำเสนอวิธีเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
อืม ต้องยังไงคะ
อาจจะต้องทำอย่างมีกุศโลบายต้องทำให้สนุกต้องทำให้คือรักษาความสนุกของเขาเอาไว้ให้ได้
อืม อืม
รักษาความสนุกแต่เราค่อยๆเล่าถึงความซาบซึ้ง
อืม
แน่นอนไม่ได้ว่าเล่าทีเดียวแล้วทุกคนก็ซาบซึ้งซะอีกต่างหาก
ค่ะ
ต้องต้องตั้งใจมีความอดทนในการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าค่อยๆเข้าไปถึงทีละกลุ่มทีละกลุ่มไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งจัดให้ถึงกลุ่มที่จะเป็นเป้าหมายหลักซะก่อน
อืม อืม ค่ะ
เยาวชนวัยรุ่นเนี่ยอันนี้สำคัญ
สำคัญนะเพราะว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
สำคัญมากๆครับ
อ่ะอย่างยกตัวอย่างเรื่องภาพยนตร์เรื่องโหมโรง
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดหนึ่งนะคะที่เอ่อทำให้ประเด็นหรือว่า จุดประกายอะไรขึ้นมาในการที่จะทำให้เราสนใจเรื่องดนตรีไทยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้องครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าโหมโรงเนี่ยไม่ได้โหมเฉพาะเรื่องดนตรีไทยแต่โหมในเรื่องของคนไทยที่ไปดูแล้วจะรู้สึกภูมิใจ
อืม ภูมิใจค่ะ สร้างความภูมิใจใช่
ภูมิใจนะฮะภูมิใจกับความเป็นไทยไม่รู้ภูมิใจอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าภูมิใจในความเป็นไทยเพราะในนั้นเนี่ยมีให้ภูมิใจได้หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระเอกชนะระนาดแล้วรู้จักไปกราบผู้ชนะรู้จักไปกราบ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ผู้ผู้แพ้ก็รู้จักให้อภัยแล้วก็สอน
ค่ะ อืม
โดยไม่มีอารมณ์
ค่ะ
หรือว่าการที่ ตำรวจตัดสินใจไม่จับคนที่รัฐบอกว่าเป็นผู้ร้าย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความรู้สึกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวัฒนธรรมในการสร้างชาติ
อืม
เหล่านี้เป็นความภูมิใจของผู้ชม
อืม
เห็นไหมครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นนามธรรมทั้งนั้นครับ
มันมันต้องมันต้องอยู่ในตัวของของคนไทยแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะตรงนี้ว่า
จริงๆมันมีอยู่แล้วในจิตวิญญาณของเราทุกคนเพียงแต่ว่ามันถูกปลุก
ที่จะสร้างยังไงที่ถูกปลุกยังไงคะ
ในการปลุกนั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนโหมโรงใหม่ๆก็แทบเจ๊งเหมือนกัน ไม่มีใครดูหนังดีที่ไม่มีคนดูแล้วในที่สุดกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศจัดฉายรอบพิเศษเชิญทูตานุทูตมาดู
อันอันนี้เป็นบทบาทกระทรวงวัฒนธรรมโดยตรงเลยใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับและตรงนั้นเองที่ทำให้สื่อสารมวลชนให้ความสนใจเพิ่มขึ้นคือนอกจากนี้ มันก็มีกระบวนการที่คนไทยจำนวนหนึ่งที่เขา
อืม
ไม่ลืมในรากนั้นผมต้องยกย่องพันทิป
ค่ะ
ดอท คอม
อืม
เขาพูดกันเรื่องนี้ในในอินเทอร์เน็ตกันมาพักหนึ่งแล้วแต่กระนั้นก็ตามกระแสมันยังไม่ขึ้นเต็มที่แล้วในที่สุดก็มีกระบวนการที่นำเสนอเข้ามาในเชิงรูปแบบ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการต่างประเทศเชิญทูตานุทูตมาดูเป็นการบอกกับสังคมว่า เอ๊ะ ฝรั่งต่างด้าวเขาดูกันหมดแล้วนะ
เขายังมาดูเลยใช่ไหมคะ
แล้วเราจะไม่ดูซะหน่อยแล้วเขาบอกว่าดีนะ
อืม
พอคนไทยไปดูจริงๆแล้วทีนี้ก็บอกปากต่อปาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับถ้าของมันไม่ดีคุณภาพมันไม่ดี
ไม่มีการพูดอยู่แล้วใช่
ดูแล้วก็จบ แต่ถ้าพอของมันดีเองเนี่ยนะครับก็จะเกิดเพราะเราเชื่อมั่นฮะว่าในใจของคนไทยทุกคน
ค่ะ
มีเทียนเล่มเล็กๆที่จุดลุกอยู่ข้างในเพียงแต่ว่าจะลุกโพลงขึ้นมาหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับรู้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาไม่ตระหนักรู้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตระหนักรู้จะเป็นกรณีโหมโรงจะเป็นกรณีสงกรานต์หรือแม้กระทั่งวันวาเลนไทน์
อืม อืม
วาเลนไทน์ใช่ครับไม่ใช่วัฒนธรรมไทยแท้ๆแต่บัดนี้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมร่วมสมัย
แต่เราก็อืม ค่ะ
จะบอกให้มันไม่มีไม่ได้แล้วแต่ทำอย่างไรจึงจะให้วัฒนธรรมของวันวาเลนไทน์ไม่ได้เป็นแค่ความรักกับเซ็กส์
อ่า
แต่เป็นทำยังไงถึงจะให้กลายเป็นว่าวัฒนธรรมเป็นความรักที่บริสุทธิ์
อืม
รักพ่อรักแม่รักเพื่อนรักงานรักพี่น้อง
อืม
รักตัวเอง
ค่ะ
ของแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมอยากจะเห็นและสิ่งที่ต้องไปทำก็คือไม่ได้ทำด้วยระบบราชการครับแต่จะต้องทำกับมิตรที่เป็นหุ้นส่วนของเราในระบบสังคม
ทำไง โอ้โห
ประชาสังคม
ทำไมทำไมถึงทำไมถึงบอกว่าไม่ทำในระบบราชการเพราะว่า
โอ้เพราะกระบวนการวัฒนธรรมเนี่ยขืนให้ราชการเป็นคนทำมันจะกลายเป็นวัฒนธรรมราชการ
ค่ะ
แล้วมันจะเกิดขึ้นเวลาเฉพาะแปดโมงครึ่งแล้วเลิกสี่โมงครึ่ง
แล้วก็จบกันไป
และเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่พูดเรื่องนี้อีก แต่ในทางกลับกันถ้าทำกับประชาชนประชาชนตื่นเช้าทุกวันนะครับและเข้านอนทุกวันทำยังไงถึงจะเข้าท่วมกับเขาได้เพราะนั้นนั่นคือที่มาที่เราพยายามทำงานร่วมกับสิ่งที่เป็น
อืม ค่ะ อืม
ประชาชนมากๆเช่น สภาวัฒนธรรมวันนี้เรามีสภาวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดกรุงเทพเฉพาะอย่างเดียวเนี่ยมีห้าสิบเขต
อืม มีสภาวัฒนธรรมใช่ค่ะ
เราทำกับสภาวัฒนธรรมอำเภอมีทุกอำเภอเวลานี้มีหลายตำบลที่มีสภาวัฒนธรรมแล้วแต่สภาวัฒนธรรมเราก็พยายามอีกนะครับส่งเสริมให้เขาเป็นสภาวัฒนธรรมที่ทำเรื่องวัฒนธรรมร่วมสมัยวัฒนธรรมในชีวิตประจำวัน
อืม ค่ะ ทำไงฮะ เช่นยังไงฮะ ที่ไปร่วมมือด้วย
เช่นในเรื่องการมีน้ำใจ
กันน้ำใจ
วัฒนธรรมส่งเสริมการมีน้ำใจในคนไทยวัฒนธรรมในการที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมในการที่จะเห็นเรื่องของการแบ่งปันมากกว่าการแข่งขัน
อืม อืม
วัฒนธรรมที่เป็นธรรมนิยมไม่ใช่วัฒนธรรมบริโภคนิยมเพราะของแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องไปส่งเสริมเพราะมันมีอยู่แล้วกระบวนการธุรกิจและกระบวนการเศรษฐกิจนิยมเนี่ยมันทำให้ของพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ โอ้โหนี่บทบาทกระทรวงวัฒนธรรมเองจริงๆแล้วเนี่ยจะต้อง
เยอะมากครับ
จะต้องเข้าไปสมมติอย่างในกรุงเทพมหานครในห้าสิบเขตเขาจะต้องตั้งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมเป็นอะไรของเขากลุ่มของเขาใช่ไหมคะ
เวลานี้มีหมดละ ครับ
ทีนี้ประเด็นคือว่าจะทำยังไงเพราะว่าบางทีเราเห็นว่าสมมติมีงานสงกรานต์ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องเตรียมจัดงานกลางคืนกันละ สามวันห้าวันเจ็ดวันที่ต้องมีดนตรีมี เอ่อการมีขบวนแห่มีอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราจะไปสอดแทรกยังไงล่ะที่จะให้ แก่นแท้ของคำว่าวัฒนธรรมที่ถูกต้องนั้นจะต้องเป็นยังไงหรือว่าต้องแค่การจัดนิทรรศการ
ถ้าเราตั้งถูกไหมครับถ้าเราตั้งเป้าให้ชีวิตมีความหมาย
อืม อืม
การที่จะจัดกุศโลบายด้วยการมีเวทีอะไรต่างๆและดึงคนมามากๆสามคืนห้าคืนไม่เป็นไรทำไปเถอะครับ
อืม ค่ะ
แต่ขอให้มันมีความหมายว่าเมื่อดึงคนมาแล้วไม่ไม่ได้จบแค่ว่าได้ขายบัตรไม่ได้จบแค่ว่าได้ขายโฆษณาแต่ว่าให้เขามาแล้วเนี่ยผู้ที่ขึ้นไปทำหน้าที่พิธีกร
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวผู้ดำเนินรายการต่างๆจะต้องจำไว้เสมอว่า
ค่ะ
เราพาคนมาทั้งหมดนั้นเนี่ยเพื่อให้เขามีความหมายในชีวิต
อืม
เป็นความหมายแต่ละกลุ่มที่มอญพระประแดงเขาต้องการความหมายแบบไหนเราจะ
อ่าแล้วเขาจัดของเขาเด่น
เราก็จัดไล่ออกมาแต่ไม่ใช่เรื่องการประกวดเทพีแล้วก็เฮฮากันแล้วก็เดินจับกลับกลับหายไป
อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่ แต่ทำอย่างไรชีวิตจึงจะมีความหมายกิจกรรมนั้นจึงจะมีความหมายไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมมีคนมามากยิ่งใหญ่เสียงดังไม่ใช่
อืม
แต่จะมีจะมีกิจกรรมก็มีไปครับเป็นแค่กุศโลบายกุศโลบายแปลว่า
<chuckles> อืม อืม
กุศลกับอุบายมีอุบายเพื่อการกุศล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรครับทำไปเถอะเราไม่ได้ไปค้านทุกเรื่องแต่เราเชื่อว่าถ้าตั้งเป้าให้ดีตั้งเข็มทิศให้มั่น
ไม่เป็นไรนะ ค่ะ
เราเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเรายืนอยู่ได้
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อินเดียตกเป็นเมืองขึ้นของ
ยังไงฮะ
ของอังกฤษ
ค่ะ
เป็นเวลานาน แต่จนทุกวันนี้นั้นเนี่ยอินเดียยังคงมีความเป็นอินเดียสูงมากใช่ไหมครับ
อืมยังยังคงเป็น
เราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครแต่ชีวิตเราจะมีความหมายในความเป็นไทยหรือไม่เราจะมีความหมายในชีวิต
ค่ะ
แห่งความเป็นจริงของธรรมะได้หรือไม่
อืม
อันนี้เป็นเรื่องท้าทาย
โอ้โหมันท้าทายมากเพราะว่าการการที่จะเข้าไป ปลูกฝังหรือเข้าไปให้ความรู้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้กับ วัฒนธรรมบริโภคนิยมทุกวันนี้เนี่ยมันจะต้องสู้กันอย่างแรงนะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาแบบจริงๆเรื่องวัฒนธรรมบริโภคนิยมเนี่ยมันเข้ามาด้วยระบบการตลาดและการโฆษณา
แล้ว
อันนี้เป็นหลักใหญ่มากนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราจะสามารถ สกัดกั้นต่อต้านสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเราเอง
อืม
มากที่สุดก็จะต้องสร้างกุศโลบาย
อืม
กุศโลบายจะต้องถูกผลิตออกมา ผมไม่ได้กำลังบอกว่าสร้างการตลาดมาสู้การตลาด
อืม อืม
จริงๆภาษาการตลาดมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าในทางวัฒนธรรมเราก็อาจจะบอกมันไม่ใช่เรื่องการตลาดแต่เดียวเพราะคำว่าการตลาดตลาดแปลว่าการนำมาซึ่งทุน
อืม
ไประดมมาซึ่งทุนซึ่งทรัพย์ซึ่งอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แต่เป็นการระดมซึ่งความหมาย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
การระดมความหมายทำให้คนเนี่ยได้มีโอกาสหยุดยั้งคิด
อืม
ว่าเขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความหมายหรือไม่
อือหือ
ตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อจะไปเป็นทาสของเงิน จะทำอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ไม่ได้บอกว่าให้เลิกให้ถามตัวเองเสมอ
ให้ถามตัวเองด้วยนะ อืม
ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้เราละครับ แต่เรากระตุ้นให้ทุกคนถามตัวเอง
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยมีไม้ขีด
อืม
หกสิบห้า ล้านก้านในประเทศไทย
อืม
ให้มันจุดขึ้นได้พร้อมกัน
อืม
แต่ไม่ใช่ทำแค่กิจกรรม อย่าจุดไม้ขีดเพราะเป็นแค่กิจกรรม
ค่ะ
แต่จุดด้วยความหมาย
โอ้โหนี่ค่ะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของพฤติกรรมเด็กวัยรุ่น
ครับ
ที่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนว่าจะจะไปตามตะวันตกค่อนข้างมากทีเดียวเรื่องของการมั่วสุมเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นการแต่ง
ครับ